สวัสดีครับ PHP ห้าห้า ตอนที่ เก้า นะครับ ตอนที่ แปด ก็เป็นการแก้ไข แก้ไขข้อมูลแล้วก็อัปเดตข้อมูลนะครับ ตอนที่ เก้า ก็เป็นลบแล้วกันนะครับ มี add edit แล้วก็ delete เดี๋ยวเปิด เปิดงานก่อนแล้วกันนะครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ ก็เข้ามาตรง Database ของเรานะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ สองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์ PHP ห้าห้า นะครับ student student dot php อ่าก็คลิปที่แล้วก็ทำการ edit นะครับ edit ก็สร้างฟอร์มสร้างส่งค่าอะไรก็ไป เดี๋ยวอันนี้จะมาทำ delete นะครับ ปุ่ม delete นะครับ อ่าเดี๋ยวเปิด เปิดงานของเรานะครับ เอาตั้งแต่เริ่มต้นทุกคลิปเลย เสียเวลาหรือเปล่าก็ทนเอานิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเปิดตัวอย่าง อ่าโค้ดตัวอย่างมาอันหนึ่ง ตามสเต็ปนะครับ แล้วก็เปิดไฟล์งานของเรา อ่า นี่นะครับที่เราทำก็เดี๋ยวเพิ่มเพิ่ม edit เพิ่มเป็น delete ใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เครื่องหมาย อ่าเป็น delete delete ช่องมันเล็กไป เดี๋ยวทำตัวหนาให้มันเหมือนกันกันนะครับ delete delete ทำยังไง ก็มาดูโค้ดนะครับ อ่า ของเขา delete ตรงปุ่มนี้นะครับ แล้วก็มาเปิดดูโค้ด ก็ส่ง ส่งค่าไป ตัวแปร submit เท่ากับ del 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 ก็ delete นะครับ อาจจะเขียนเขียนย่อ แล้วก็ส่งค่า ไอ ดี ไปด้วยนะครับ หลักการก็คือ ส่งตัวแปรไปเช็คว่าอ่าผู้ใช้ต้องการลบใช่ไหม และต้องการลบ field ไหน เออ ข้อมูลอันไหนก็ส่ง ไอ ดี ไปด้วย และนี้ก็จะมีการเช็คนะครับ เช็ค เช็ค เช็คยืนยัน on click ต่อพอพอคลิกปั๊บ มันก็จะ อ่า เช็คว่าเนี่ยครับ ส่งไปที่ฟังก์ชัน check del นะครับ check del ก็ check delete อะไรนั่นนะครับ นี่ครับ check del ก็ confirm เป็นฟังก์ชัน JavaScript นะครับ confirm กรุณายืนยันการลบ ถ้ากด yes ก็จะส่งค่าไป ถ้ากด no ก็จะไม่ทำอะไร อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็หลักการก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีนี่ครับเช็คว่าต้องการลบไหมถ้าจะลบก็ พอกดถ้าเรากด yes มันก็จะส่งค่าตัวแปรกับค่า submit มา มันก็จะมาเข้าเงื่อนไขนี้นะครับเท่ากับ del ไหม เราก็ทำการลบข้อมูลนั้นออกจาก database อ่านะครับ อ่ะ ก็ทำลิงก์นะครับ สร้างลิงก์นะครับ ไปที่เราจะส่ง ข้อมูลไปที่หน้านี้นะครับ student s t u d e n t php นะครับ ตัวแปร submit s u b m i t submit เท่ากับ d e l e t e แล้วก็ ตัวแปรนะครับ เดี๋ยวผมไปดูโค้ดนะครับ จะได้ง่ายๆหน่อยเอา mark แล้วก็เปลี่ยนมา นี่ครับ ไม่ค่อยชอบให้มันเป็นตัวอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะลบออก อ่าเอาให้มันให้มันดูแบบดูง่ายๆ ส่งค่า ไอ ดี ไปนะครับ ไอ ดี ก็ก๊อปอันนี้แหละครับ อ่ามาวาง ป้าบ อ่าเราต้องการจะลบ ไอ ดี นี้อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ลอง refresh ดูนะครับอ่า ถ้าเราชี้ก็จะสังเกตตรงตรงข้างล่างตรงมุมนี้มันจะมี มี ไอ ดี มาด้วยนะครับ delete ไอ ดี เท่ากับอะไรนะครับ ก็จะมีมาด้วย พอเราคลิกส่งปั๊บมันก็จะ ส่ง ไอ ดี นั้นไป เราก็จะลบ ได้ถูกต้องตามที่เราต้องการตามที่มันน่าจะเป็นอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็จะมีฟังก์ชัน JavaScript อีกอันนึงนะครับ ผมก๊อปเอาเลยนะครับ ฟังก์ชัน JavaScript คำสั่ง JavaScript พิมพ์ไม่ค่อยถนัดนะครับ แต่ถ้าเรื่องก๊อปนี่ก็ พอได้นะครับอ่าก๊อปเอาตรงนี้นะครับ อ่า ก็เอามาใส่ด้านบนเหมือนเขาเลยนะครับ JavaScript ก็ เอาต่อจาก PHP เลยนะครับ วางลงไป แล้วก็ปิดแท็ก JavaScript อ่า เดี๋ยวจัดให้มันดูดูง่ายๆหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้ อันนี้เปิดฟังก์ชัน อันนี้ปิดฟังก์ชันนะครับ อันนี้เป็น if else อ่า อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ อืม save กด save ให้เป็นนิสัยนะครับ Ctrl S เช็ค delete อ่า ของเขาเช็คเดียวเราเช็ค delete เช็ค D L E T E delete Check delete d e l e t e ก็ถูกต้องนะครับอ่ามาดูโค้ดเขา ผมถนัดเรื่องก๊อปนะครับ ก็ก็จะทำให้ดูว่าก๊อปยังไงวางไง ก็เอานี้ไปด้วยนะครับ on click return check อ่าพอเราคลิกมันก็จะเช็คว่า ให้ยืนยันนะครับ อ่า ก็เอามาใส่ในเหตุการณ์ นี่นะครับเอเรานี่นะครับ ก็วางไปเลยนะครับเช็คเมื่อกี้ผมเปลี่ยนฟังก์ชันเป็น delete นะครับ ete check delete อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะลองดูนะครับ ปั๊บอ่ากรุณายืนยันการลบอีกครั้งอ่า อ่ากรุณายืนยันการลบอีกครั้งประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีคำสั่ง เอส คิว แอล เวลากด yes มา มันก็จะส่งอะไรมาตรงนี้นะครับ ก็นี่ครับ delete from student where id เท่ากับอ่าก็ mysql query ธรรมดานี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์มาเลย เดี๋ยวใส่ else if ไปตรงนี้อีกทีหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวแปรเงื่อนไขเดียวกัน ที่จริงถ้าใครไม่ใช้ if ก็ใช้พวก switch case ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมใช้ if แล้วกัน เพราะมัน สอง สาม เงื่อนไขเอง ก็ไม่ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ก็ else else if string submit เท่ากับ delete delete อ่า เปิดปีกาแล้วก็ปิด อ่า string sql ql เท่ากับ delete เอาเอาเดี๋ยวนะครับ กดผิด เอาเป็นฟันคู่ไว้ก่อนนะครับ ไหนง่ายดี D E L E T E delete F R O M ก็ดูรูปแบบการ delete มันนะครับ delete from แล้วก็ตามด้วยตาราง แล้วก็ ที่ไหน ระบุ student นะครับ from student S T U D E N T from student where W H E R E A U T O auto I D เท่ากับ จุด string id โอเคนะครับ อ่า เราก็จะเก็บ ถ้ามันเข้าเงื่อนไข เราก็จะได้คำสั่ง เอส คิว แอล มาประมวลผลตรงบรรทัดนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ คำสั่งหมดแค่นี้นะครับ ก็ลอง test นะครับ ขอ refresh นี่ยังเป็นหน้า edit อยู่ ยกเลิกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อความ อันนี้ผมขี้เกียจพิมพ์ใหม่ ก็ลอง add field ใหม่ เอามั่วๆ ประมาณนี้นะครับ หญิงเป็นนาง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ บันทึก อ่า ก็ลองแก้ไขดู ก็มันก็แก้ได้หมดแล้วแหละนะครับ จากที่เราทำมา เป็น A A A แล้วก็ลบนะครับ ลบ กรุณายืนยันการลบ กดโอเค อ่า หายไป ก็คือลบ ลบเรียบร้อยนะครับ ก็คือผ่านฉลุยนะครับ อ่า แล้วกรณีถ้ากรุณายืนยันการลบ เอ่อ แล้วก็ถ้าถ้าจะส่งพวก เอ่อ พวกนี้เข้าไปเพื่อเพื่อให้รู้อะไรเงี้ย ลบข้อมูลของนายสมศักดิ์มีสินอะไรเงี้ยนะครับ แล้วจะส่งค่าไปยังไง ก็ก็มาลองดูนะครับ การส่งค่าเราก็ต้อง เอ่อ ฟังก์ชันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่า พวกนี้มัน มันประมาณไหนนะครับ ประกาศไว้อย่างนี้เลยได้หรือเปล่า str ก็มาใส่ฟังก์ชัน delete เราจะส่งตัวแปรมาตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลอง test ดู ไม่ได้ก็ว่ากันนะครับ อ่า เราก็จะส่งตัวแปรเข้าไป ส่งอะไร ส่ง full ส่งนี้ไปเลยนะครับ ก๊อปเลยนะครับ ส่งฮอนคูนั่นแน่ ไม่ใช่ฮอนคูนะครับ title name ไม่ไม่ใช่ title name first name เลย ก็ title name ก็นาง ก็อะไรงี้ก็ได้นะครับ นาง นางสาว อะไรเงี้ยนะครับ ก็เว้นวรรค แล้วก็จุด แล้วก็นางสาว first name เดี๋ยวผมก๊อปเลยนะครับ first name นามสกุล เดี๋ยวนะครับ จุดแล้วก็ ฟันเดี่ยวเคาะอีกทีหนึ่ง ก็จะใส่นามสกุลนะครับ first name ก็ก๊อปเลยนะครับ โอเคนะครับ ลองดูนะครับ มันจะส่งค่าเข้าไปนู้นแล้วแสดงได้ไหมอ๋อเราต้องมา กรุณาการลบ ยืนยันการลบ ข้อมูล ยืนยันการลบข้อมูล ข้อมูลแล้วก็ตามด้วยตัวแปร ที่จริงมันต้องเชื่อม string เชื่อม string ของ ของไอ้ JavaScript มันจะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวแปรเรา str นั่นนะครับ ก็เป็นบวก แล้วก็ อ่า ประมาณนี้นะครับ มัน str นะครับ ส่งมาตรงนี้ อ่ะผมจะลองดู เดี๋ยวกลับไปหน้า ไปหน้าปัจจุบันกัน ปั๊บ นี่ครับ กรุณายืนยันการลบข้อมูล นางสาวสมหญิง ใจมั่น อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้เรายังไม่ได้ เดี๋ยว อ่าทำให้มันดูง่ายๆ แล้วก็ใส่เครื่องหมายอะไรประมาณนี้เข้าไปนะครับ อ่า เซฟ แล้วก็ refresh อีกทีหนึ่ง ปั๊บ กรุณายืนยันการลบข้อมูล นายสมปองคองโสดอีกครั้ง อ่า ถ้ากด yes อันนี้ก็ ก็จะดีขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าแจ้ง แจ้งให้รู้ว่าจะลบอันไหน เพื่อ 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 เพื่อมัน field ยาวๆตัวเล็กๆเราจะอยากลบ เลขสองของ field แถวที่สองอย่าไป ตัวมันเล็กอาจจะกดผิดไปถือถูกคนที่สามอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถ้ายืนยันไว้อย่างนี้ก็จะ อ่า ก็จะป้องกันได้อีกชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็การลบก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ มีเพิ่มโค้ดมา ไม่กี่ที่นะครับ ก็ลบได้แล้วนะครับ ก็มีการ ยืนยันการลบแล้วก็ส่งตัวแปรมาแสดงผลด้วยนะครับ อ่า ก็ PHP ห้าห้า ตอนที่เก้าก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ว่าด้วยเรื่องของการลบข้อมูล ก็ ก็ฝาก กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าดีก็บอกต่อ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมรับฟังมา ครับผม